หนึ่งรุ่นนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัว ยอดฮิตของ วัยรุ่น วัยทำงานเลยนะครับ วัยไม่เกิน 30 นี่รถพวกนี้นี่ เขาจะนิยม เอามาแต่งกันนะฮะหรือถ้าจะแต่งอยู่แล้วก็เอามาแล้วก็มาปรับเปลี่ยนมา ปรุงแต่งอะไรหลายๆอย่างที่ ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น4ประตู2ประตูอะไรก็แล้วแต่นะ <coughs> เรียกว่าเป็นรถซิ่งกันเลยแหละครับนะ ทีนี้ไอ้รถพวกอย่างเงี้ยเนี่ย หลักเบสิกมันเลยถ้าจะเอามาแต่งมันมีอะไรนะถ้าภายนอกก็สีครับล้อ ยางนะครับช่วงล่างก็พวก subframe ปีกนกนะ ท่อไอเสียปลายท่อนะครับ เป็นสเตนเลสไหมนะ ถ้าเป็นห้องเครื่องก็ อะไรอ่ะ มีค้ำโช้คไหมนะ เปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนไหมเปลี่ยนสายหัวเทียนไหมเพื่อให้รถมันมีกำลังไฟที่ดี เวลาวิ่งเวลาออกตัวเนี่ยมันจะมีพละกำลังเหลือเฟือเลยเรี่ยวแรงนะครับมหัศจรรย์เลย หรือว่าจะจูนกล่องจูนลอมนะครับเปลี่ยนกล่อง แบบที่ควบคุมการทำงานของระบบหัวฉีดเครื่องยนต์นะ เปลี่ยนหม้อกรองไหม เปลี่ยนหม้อน้ำเป็นสเตนเลสไหมนะฮะ เปลี่ยนกรองเปลือยไหมกรองก็มีหลายทรงนะครับกรองเห็ดนี้นะกรองตัวหนอนหรือท่อสเตนเลสนี่คือหลักๆเลยนะครับปกติของแต่งรถซิ่งจะมีอยู่ประมาณ 20-30 รายการครับไอทีวีเขาเรียกว่าเป็นของที่มันเห็นชัดๆนะที่เหลือก็งานดีไซน์กันแล้วแต่ชอบนะ พอเข้ามาข้างใน roll bar